ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมขอฝากร้านเล็กๆเลยนะครับผมที่ผมเนี่ยตั้งใจทำเองนะครับผมก็คือ รับดูแล ID เกมเศรษฐีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรายวันรายสัปดาห์หรือรายเดือนนั่นเองนะครับผมมีการทั้งเก็บกุญแจดูโฆษณาแล้วก็ทำ quest รายวันนั่นเองนะครับรวมถึงการบริการลงลีกนั่นเองนะครับสามารถเลือกนะครับ choice ได้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเล่นรายวันบวกลงลีกนะครับหรือว่าจะเป็นลงลีกอย่างเดียวเนี่ยก็รับได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับผมก็คือรับฝากนะครับผมขาย ID เกมเศรษฐีนะครับก็สามารถลองติดต่อกันมาได้นะครับใครที่อยากจะขาย ID นะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมเป็นรับลงทัวร์นาเมนต์นะครับผมทุกๆ100แต้มเนี่ยจะราคา30 บาทนะครับสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผม add ไลน์นะครับผม waveyss ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถติดตามข่าวสารนะครับที่ Facebook Fanpage นะครับผม SAKDAWAVE ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับผม ก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้นะครับผมมันเป็นวันอังคารนั่นเองนะซึ่งก็รู้กันอยู่นะครับผมใครที่เล่นเกมเศรษฐีเนี่ยก็จะมีในส่วนของกิจกรรมนะครับผมอัปเดตจี้เครื่องรางประจำสัปดาห์มานั่นเองนะครับผมซึ่งในรอบนี้นะครับผมมาด้วยกันทั้งหมด4ชิ้นนั่นเองนะครับเป็นแบบหา2นะครับผมแล้วก็เป็นแบบ ตามล่าแบบว่ายังไงเขาเรียกว่าสุ่มหรือแจกเรียกว่าได้ชิ้นนี้เพื่อรับอีกหนึ่งชิ้นเป็น1แถม1อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมโดยเพื่อนๆจะเห็นแล้วนะเมื่อกี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วยนะครับผม Dark นะครับผมขอเอาเป็นเวอร์ชัน Dark นะเพราะว่าส่วนใหญ่น่าจะทำเวอร์ชัน Dark กันแล้วนะครับผม Dark นะครับแกนสีแดงนะครับ Dark ไม้เท้าแห่งการพิพากษานะครับผมแล้วก็งูเหลือมสุดน่ารักครับแล้วก็งูเหลือมตัวน้อยนั่นเองนะครับผม เกมเศรษฐีสมัยนี้ผมรู้สึกว่ามันเริ่มเป็นมัน เมื่อก่อนอะจี้มันจะเป็นแบบว่า free to play ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันเป็น pay to win แล้วอะครับเนื่องจากเป็นเวอร์ชัน Dark นะซึ่งเวอร์ชัน Dark สมัยเนี้ยมันได้มาจากการเติมนั่นเองนะครับผมเนี่ยอย่างอัปเดตจี้เครื่องรางนะครับสมัยก่อนนะ Dark มันจะเป็นในส่วนของการที่เรานะครับผม สะสมจี้นี้แล้วก็แลกเป็น Dark ได้เลยนะเดี๋ยวนี้ก็คือต้องเติมนั่นเองนะครับผมนะเพื่อจะแลกนะหรือว่าจะเป็นสายฟรีก็ได้นะครับผมแต่ว่าทรัพยากรที่ใช้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับใครที่นะอยากจะ ปิดแบบงบน้อยๆนะครับผมก็นะก็เติมนะครับผมซึ่งราคาเติมเนี่ยก็จะสูงอยู่พอสมควรนะผมว่าถ้าเทียบนะครับผม เพราะว่าในเวอร์ชัน Dark เนี่ยเวอร์ชัน Dark นะครับผม เนี่ย 4.9 ดอลนะครับตีเป็นประมาณ179 บาทประมาณนั้นนะผมรู้สึกว่า179 บาทนะครับผมแล้วก็ถ้าจะทำ EVO ด้วยเนี่ยเพื่อจะทำเป็น2 op เนี่ยก็เติมไป300กว่าบาทเลยนะครับผมเพื่อจะทำจี้1จี้เป็น EVO นะ ซึ่งนะเกมเดี๋ยวนี้มันก็หากินแบบนี้แล้วนะครับผม ก็มาเริ่มต้นกันที่จี้แรกเลยนะครับผมกับในส่วนของ Dark แกนสีแดงนะครับผมเมื่อตก landmark ของฉันครับโอกาส 90% นะครับดูดหน้าหลัง4ช่องนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันครับ 75% fix ค่าผ่านทางคูณ4 55% ครับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่เกิดกับฉันนะครับผมจี้เนี้ยนะครับเป็นดูดแล้วก็มีในส่วนของ การ fix คูณ4แล้วก็มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ซึ่งในเวอร์ชัน Dark นะครับผมมองว่าไอการป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับผมถ้าเทียบกับจี้ Dark ที่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับอันนี้ 55%นะครับอย่างเจ้าตัวบอร์ดเพชรนะครับ จะมีอยู่บอร์ดเพชรนะไอบอร์ดเพชรที่เป็นเวอร์ชัน Dark นะครับนี่ครับผมบอร์ดเพชรที่เป็นเวอร์ชัน Dark นะครับผมก็นะจะมีในส่วนของป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับตั้ง 65%นะซึ่งมันมากกว่าตั้ง 10%เลยนะครับผมทำให้ผมมองว่าไอจี้ใหม่ตัวเนี้ยไอตัวแกนสีแดงนะครับผมมันดีแค่ดูดกับ fix นะครับผมที่เมื่อตก landmark ดูดด้านหลัง4ช่องนะเอฟเฟกต์อันตรายนะผมว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้ค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยนะครับผม ถามว่ามีตัวละครที่ได้ใช้ไหมนะเหรอครับผมมองว่าใน meta ปัจจุบันนะครับผมไอถุงมือแม่ไอถุงมือเบสบอลมันดีกว่านั่นเองนะครับตัวละครปัจจุบันนะครับที่มาใหม่นะ ถ้าให้เทียบตาม meta เลยนะครับไม่แทบจะไม่มีตัวใช้เลยนะครับผม อย่างเจ้าตัวไอ้มันวอนพูดป่าเนี่ยก็ผมจะใช้เป็นในแกนแม่เหล็กที่เป็นไอโล่ super shield นะครับผมแล้วก็อย่างน้องแชมินนะครับน้องแชมินเนี่ยมันมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายในตัวนะตั้ง 70%นะครับทำให้เจ้าตัว skill ต่างๆเนี่ย ไอตัวนี้มันจะทับกันนะครับถ้าเทียบ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของน้องแชมินที่เป็นป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่าด้วยนะครับผมทำให้จี้ชิ้นเนี้ยผมมองว่าถามว่าเหมาะกับอะไรนะเหรอครับผมรู้สึกว่า มันเอาไปเล่นกับในส่วนของ ไอตีบอสได้นะครับผมว่ามองเอาไปเล่นกับตีบอสเนี่ยก็ได้อยู่นะแต่ว่า มันมีจี้อื่นที่ดีกว่านะครับผมโดยส่วนจี้โดยส่วนตัวนะจี้ชิ้นนี้เต็ม10เนี่ยผมให้อยู่ที่ประมาณ6นะครับ6เต็ม10นั่นเองนะครับผมหาตัวใช้ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ย อาจจะมีจี้ที่ดีกว่านี้ก็ได้นะครับผมมองว่าไอตัวป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าครับถ้าเทียบกับเวอร์ชัน Dark ตัวอื่นด้วยเนาะต่อมาครับผมในส่วนของไม้เท้าแห่งการพิพากษานั่นเองนะครับผมก็คือเมื่อตก landmark นะครับ55%นะครับทำการ drop นั่นเองก็คือเหาะเหินเดินอากาศก็คือย้ายแล้วก็สร้าง landmark ทันทีนั่นเองนะครับมี 45% นะครับผมขังคุกนะครับผมจี้ชิ้นนี้นะครับเหมาะกับตัวอะไรนะครับผมบอกเลยว่าจี้ชิ้นนี้เหมาะกับน้องเมเรียลและก็ในส่วนของเจ้าตัว น้องอะไรนะเขาเรียกน้องเมเรียลกับ น้องเอรีนะครับผมเราสามารถใส่ในตัวไม้เท้าเนี่ยครับผมไม้เท้าแห่งการพิพากษานะครับที่มีการสามารถ drop แล้วก็มีความสามารถขังคุกนะครับเราจะสามารถใส่แทนเจ้าตัว จี้ชิ้นนี้ได้นะครับผมก็คือเราสามารถใส่แทนเจ้าตัวไม่ว่าจะเป็นบัตรเชิญ drop หรือว่าจะเป็นในส่วนของจรวดอวกาศคำสาปก็ได้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นรองเท้าติดปีกโค้งเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นไม้กุหลาบก็ได้นะถ้าเอามาเล่นกับแผนที่โลกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผม สำหรับในส่วนของ เจ้าตัว ในส่วนของไอ้ Dark ไม้เท้าแห่งการพิพากษานั่นเองนะครับผมก็นะเต็ม10นะผมให้คะแนนอยู่ที่ประมาณถ้าเล่นกับน้องเมเรียลกับน้องเอเลียนเนี่ยผมให้อยู่ที่ประมาณ8เลยนะครับผมถ้ามันมีในส่วนของกันวิกมาด้วยเนี่ยจะโอเคมากๆจะ OP มากๆเลยนะเราสามารถใส่เป็นออฟกันวิกแทนได้นั่นเองนะครับสำหรับไม้เท้าแห่งการพิพากษานะใครเป็น main เมเรียลเอเลียนก็สามารถจัดกันได้นะครับผมต่อมาผมเป็นจี้1แถม1นั่นเองนะครับผมก็คืองูเหลือมสุดน่ารักนั่นเองนะครับผม ก็ความสามารถครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark ครับ 45%สร้าง landmark เพิ่มเติมบวก 10%ไม่แสดงผลนี้เป็น land ผุดครับแล้วก็ป้องกัน skill บังคับย้าย 2 ครั้งนั่นเองนะครับผมโดยปัจจุบันใน meta ปัจจุบันเนี่ย land ผุดเนี่ยไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ด้วยการ skill ป้องกันบังคับย้าย 2 ครั้งเนี่ยก็คือเดี๋ยวนี้มันมีในหมวกแล้วไง แล้วก็มันมี skill แค่นี้จี้แค่นี้ครับผมมันไม่ได้มีความ OP อะไรประมาณนั้นแต่ว่านะก็เป็นจี้แจกฟรีนะครับพอปิดจี้นั้นได้เราก็จะรับอีกจี้หนึ่งอ่ะก็นะ ผู้เล่นใหม่นะครับก็สามารถเอาไปเล่นได้นะครับผมแต่ว่าผู้เล่นเก่าหรือว่าผู้เล่นกลางๆเนี่ยก็ไม่ค่อยนิยมแนะนำให้เอาไปใช้นะครับผมต่อมาครับผมงูเหลือมตัวน้อยครับผมความสามารถครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันครับรับ 60%ของค่าก่อสร้าง อาคารนั่นเองนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่นะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันรับ 100 เพิ่ม 100%อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเราได้รับ marble 60%เนี่ยก็คือตกของเราแล้ว แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตกพื้นที่ของเราเนี่ยเราจะได้รับ marble เพิ่มอีก 150%ไหน อันนี้ผมไม่รู้ไม่เข้าใจ mechanic ของการทำงานเนี่ยเพราะว่าปกติมันจะเขียนว่าเพิ่มค่าผ่านทางใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกอ่ะเราจะได้รับ marble 150%ก็เหมือนแบบว่า ยิ่งตกเรายิ่งเมื่อฝ่ายตรงข้ามยิ่งตกเหมือนที่เรายิ่งได้ไหมส่วนตัวนะจี้นี้มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ สำหรับผมนะ โอกาสได้ใช้เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับผมก็เป็นจี้แจกฟรี2ชิ้นเนี่ยทั้ง2ชิ้นเนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่นะ อยู่ที่4เต็ม10นั่นเองนะครับโอกาสใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะครับไอ้ตัวนี้ยังมีโอกาสได้ใช้กว่านะครับผมกว่างูเหลือมตัวสีฟ้าตัวนี้เนาะแล้วก็ต่อมาครับผมที่เป็นเวอร์ชัน dark นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ dark เพชรสีแดงโล่ซูเปอร์นั่นเองนะครับผม 50%นะครับ สร้างโล่ super shield นะบวก 10%ไม่แสดงผลนะครับผมแล้วก็ 45%ป้องกันการขังคุกนะครับจากฝ่ายตรงข้ามนะแล้วก็ 70%ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายถึง 2 ครั้งนะครับข้อเสียของตัวนี้หลักๆ ก็คือมันเป็นการเอฟเฟกต์อันตรายแค่ 2 ครั้งนั่นเองนะครับผมมองว่าถ้ามันเป็น 65%เนี่ยอย่างเจ้าตัวบอดเพชรนะครับคือมันห่างกันแค่ 5%ใช่ไหมแต่ว่าไอตัวห่างกันแค่ 5%นั้นนะครับผมมันแลกกับการที่ว่ามันได้อยู่ถาวรเลยครับแต่ว่านี้มันมีจำกัดแค่ 2 ครั้งนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเอฟเฟกต์อันตรายเนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะครับไม่ว่าจะเป็นไมกุหลาบครับการสาปเป็นหุ่นนะครับหรือว่าการสาปเป็นอีกาพวกนี้นะครับผมหรือว่าติด debuff ต่างๆเนี่ยนะเจ้าตัวไอตัวป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเนี่ยค่อนข้างที่จะจำเป็นมากนะครับผมใน meta นะกับป้องกันขโมย marble นะครับผมโดยส่วนตัวนะครับจี้ชิ้นนี้ผมให้อยู่ที่ประมาณโอกาสที่จะได้ใช้เนี่ยผมอยู่ที่มันมีป้องกันการขังคุกนะครับตัวนี้มันดีอย่างมีป้องกันการขังคุกนะผมให้อยู่ที่ 5.5 นะครับเต็ม 10 นะหักคะแนนในส่วนของไอป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับผมถึงมันจะมีชาร์โลกับป้องกันการขังคุกก็จริงนะครับแต่ว่าโอกาสที่จะใช้กับตัวละครเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน้อยอยู่นะครับผมไม่ค่อยเห็นที่คนจะใช้นะใน meta สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมจะมีในส่วนของกิจกรรมนะครับ อีเวนต์จี้เลหลังมานั่นเองนะครับผมก็นะผมขอไปดูเวอร์ชัน dark เลยนั่นเองนะครับผมก็ปัจจุบันเนี่ยมันมีเวอร์ชัน dark มาแล้วนะสำหรับจี้พวกนี้นะครับผมเริ่มต้นกันที่โดนรปภนั่นเองนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark เนี่ยโอกาสเปอร์เซ็นต์เท่านี้จะสร้าง landmark เพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็มีกันวิกนะครับแล้วก็มีในส่วนของเมื่อตก landmark ของฉันครับโอกาส 60% สร้าง landmark และเคลื่อนย้ายนะครับผมเป็นในส่วนของ drop นะครับแล้วก็เป็น มีในส่วนของกันวิกด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็มีแลนผุดด้วยนะ จี้ตัวนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยเห็นคนใช้เท่าไหร่นะถึงว่าเปอร์เซ็นต์ drop มันจะสูงก็จริงนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของกันวิกเนี่ยโอกาสที่ได้ใช้ครับก็จะเป็นในส่วนของน้องเมเรียลกับน้อง เอรีนนะแต่ผมมองว่ามันมีจี้อื่นที่สามารถทดแทนได้ดีกว่านี้นะครับผมถ้าผมว่าเอาแลนผุดตัวนี้ออกไปนะครับถ้าเอาแลนผุดตัวนี้ออกไปนะและเปลี่ยนเป็นในส่วนของแบบว่า เป็นบัตรเชิญอะไรประมาณนั้นผมมองว่าจะ OP มากๆเลยนะสำหรับจี้นี้แต่ถามว่าได้ใช้ไหมก็โอกาสก็มีนะครับเอเรียลกับเมลินก็ได้ใช้นะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมเชียร์ไปในทางของ เอลีนมากกว่านะเพราะว่ามีแลนผุดนั่นเองนะครับผมนะส่วนตัวนะสำหรับจี้โรรปภมีกันวิกแล้วก็มี drop ด้วยนะครับผมก็เต็ม 10 นะครับถ้าจะให้เล่นกับตัวอื่นเนี่ยผมอาจจะอยู่ที่ประมาณ 5.5 ถึง 6 ประมาณนั้นแต่ว่าถ้าอยู่ในมือเมเรียลหรือว่าอยู่ในมือของเอลีนะครับผมให้อยู่ที่ 7 นะครับเต็ม 10 เลยนะครับผมสำหรับโดรนรปภตัวนี้นั่นเองนะครับต่อมาผมเป็นในส่วนของบัตรเชิญรปภแว่นกันแดดนะครับมีความสามารถในการเชิญนะครับแล้วก็มีการ fix แล้วก็มีการวิกนั่นเองนะครับผม จี้ตัวนี้นะครับเหมาะกับ ในส่วนของอะไรนั่นเหรอครับผมไม่ค่อยเห็นคนใช้นะแต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็โอเคเลยนะครับผมมันมีการเรียกก็จริงครับผมแต่ว่า ออฟที่จะได้นะครับผมมันมีแจ้งเตือนเฉยเลย <laughs> ออฟที่จะได้นะครับมันมีในส่วนของไอ้ที่เป็นเรียกที่เป็นกุหลาบครับผมก็จะเป็นเชิญใช่ไหมมี fix คูณ4แล้วก็มีกุหลาบนะครับเราสามารถใส่เป็นออฟกันวิกก็ได้นะโดยส่วนตัวนะครับผมไอจี้ที่เป็นไอบัตรเชิญ home party ผมว่ามันยังดูดีกว่าตัวนี้นะครับผมเจ้าตัวบัตรเชิญรปภนะแต่ถ้าใครอยากหาบัตรเชิญที่แบบมีกันวิกในตัวก็จี้นี้ก็โอเคนะครับผมหรือว่า ไอตัวที่เป็นไมกุหลาบจะดีกว่านะมีวิกันวิกนะครับมีเชิญแล้วก็มีติด buff กุหลาบนะครับผมไม่จำเป็นต้อง fix คูณ4เนาะเพราะว่าสมัยเนี้ยปัจจุบันอ่ะค่าผ่านทางเนี่ยมันสามารถคูณได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใส่ออฟนะครับที่เป็นคูณเมือง หรือว่าการที่จะเปรียบ ปรับ landmark เป็น skyland หรือว่าปรับ landmark เป็นพื้นที่พิเศษอะไรพวกนี้นะครับผมก็นะเดี๋ยวนี้มันคูณง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับผมทำให้ดาร์กบัตรเชิญรปภเนี่ยดู drop บัตรเชิญรปภแว่นกันแดดเนี่ยดู drop ไปนะครับผมเต็ม 10เนี่ยโอกาสได้ใช้เนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่นะครับ5นะครับ5เต็ม 10นะครับผมโอกาสได้ใช้ค่อนข้างน้อยนะแต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นี่ก็โอเคอยู่นะครับผมต่อมาผมเป็นดาร์กเกาะร้างนะครับผมโลซูเปอร์นะมีการชาร์จโลซูเปอร์เมื่อไม่แสดงผลบวก 10%นะครับผมแล้วก็โดนดีดไปเกาะร้างนะครับผมใครที่ หานะครับในส่วนของในประเทศนะครับแล้วก็ ในส่วนของการชาร์จโล่ภายในตัวนะจี้เนี้ยผมก็ถือว่าโอเคนะเป็นจี้ทางเลือกได้ดีนะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยจากที่เห็นนะก็ยังมีคนใช้อยู่บ้างนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไปในส่วนของเกาะลอยฟ้ากับในส่วนของหมวกนะครับผมคือมันจะได้ทั้งหมดประมาณ 4 ความสามารถเลยนะครับผม4-5 ความสามารถเลยนะแต่ว่าตัวเนี้ยมัน ถ้าผมว่ามันเอาในส่วนของป้องกัน ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมาด้วยเนี่ยผมว่าจะ OP มากๆเลยนะจี้ชิ้นนี้แต่ค่อนข้างจะเสียดายนะมีแค่2 skill นะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยโอกาสที่ได้ใช้เนี่ยก็เห็นน้อยนะครับเต็ม 10เนี่ยผมให้อยู่ที่คะแนน 6.5 นั่นเองนะครับผมต่อมาผมถุงมือเบสบอลนะครับตัวนี้นะครับได้ใช้กับหลายตัวมากๆเลยนะครับผมความสามารถครับผมเดี๋ยวผมให้ดูความสามารถเมื่ออัพเต็มดีกว่านะครับผมมีอยู่นะสำหรับเจ้าตัวไอ้ถุงมือกุหลาบนี่เองนะครับผมโดยความสามารถนะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะนี่ครับผมความสามารถนะครับผมเมื่ออัพเต็มครับเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างครับโอกาส 92% ครับดึงฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวครับแล้วก็ 80% นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันนะครับใช้เมล็ดพันธุ์ต้องสาบแล้วก็มีทุบเต่าด้วยนะครับผมโอกาสได้ใช้เนี่ยหลายๆตัวเลยนะครับผมไม่ว่าใครจะเป็น main โดยอนนะครับผมซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นโดยอนใหม่เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเขาได้ใช้ไหมนะแต่ว่าโดยอนเก่าเนี่ยครับได้ใช้แน่นอนนะแล้วก็น้องแชมินพวกนี้ได้ใช้แน่นอนนะครับผมแล้วก็ในอนาคตเนี่ยมีโอกาสได้ใช้กับหลายตัวด้วยนะครับผมมี debuff เนี่ยทั้ง2อันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ต้องสาบแล้วก็เต่าแตกนะครับตัด combo ฝ่ายตรงข้ามได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับแถมโจมตีเนี่ยค่อนข้างหนักนะครับโจมตี3ชิ้นในโจมตี3 skill ในชิ้นเดียวนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจี้นะครับผมที่น่าสนใจในการทำมากเลยนะครับแล้วก็ต่อมาผมในส่วนของ Dark ปืนหมัดหุ่นไล่กานะครับผมโอกาส55เนี้ยเป็นยังไม่อัพเต็มใช่ไหมโอกาสนะครับที่จะป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับผมแล้วก็เมื่อทอยฝ่ายตรงข้ามนะครับผลักไปตรงข้ามไปยังแบบส้มแล้วก็เปลี่ยนไปฝ่ายตรงข้ามหุ่นไล่กานั่นเองนะครับจี้นี้นะครับเหมาะกับในส่วนของใครที่เป็น main เดทเนี่ยผมแนะนำให้ทำมากเลยนะครับผมเนื่องจากเดทเนี่ยมีทอยหน้าหลังในตัวอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าได้จี้ชิ้นนี้มาเสริมด้วยครับก็จะได้ในส่วนของป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายได้ในส่วนของผลักและก็ได้ในส่วนของการเปลี่ยนหุ่นไล่กาด้วยนะครับผมมองว่าใครที่เป็น main เดทเนี่ยควรจัดมากๆเลยนะครับสำหรับจี้ชิ้นนี้นะครับอ่ะ ผมลืมให้คะแนนในส่วนของ ถุงมือเบสบอลนั่นเองนะครับผมถุงมือเบสบอลเนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่ 8.5 เลยนะเต็ม 10 นะครับผมส่วนในส่วนของ ปืนหมัดหุ่นไล่กาเนี่ยผมก็ถ้ามันเล่นได้กับเดทนะครับผมให้อยู่ที่ 7.5 นะครับผมเต็ม 10 เลยนะสำหรับจี้ชิ้นนี้นะครับผมโดยสรุปนะครับผมก็คือจากอีเวนต์ทั้งหมดนะครับผมจี้เลหลังนะครับที่ผมอยากให้ทำจริงๆนะอันนี้เฉพาะจี้เลหลังนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของอันดับแรกครับจะเป็นถุงมือเบสบอลนะครับผมก็เหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับน้องเมเรียลน้อง แชมินไม่ใช่เมเรียลน้องโดยอนกับน้องแชมินนั่นเองนะครับผมว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีได้หลายๆตัวนะครับได้ใช้ด้วยนะสำหรับถุงมือเบสบอลในอันนี้นะครับผมต่อมาผมใครที่เป็น main เดทเนี่ยก็จัดกันได้นะครับผมสำหรับ Dark ปืนหมัดหุ่นไล่กานั่นเองนะครับก็นะ เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับ main เดทนะสำหรับใครที่จะทำจี้ใหม่นะครับ2จี้ชิ้นนี้นะผมแนะนำให้ทำเป็นในส่วนของไม้เท้าคาถาวิเศษนะครับผมที่มีโอกาสขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวแล้วก็มีในส่วนของdrop ด้วยนะครับผมเหมาะกับ main เมเรียลแล้วก็ในส่วนของ main น้องเอลลีนด้วยนั่นเองนะครับผม2ตัวนี้เนี่ยถ้าได้ไปเนี่ยผมมองว่า OP มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีในส่วนของจี้จรวดอวกาศหรือว่าจี้บัตร drop ดีๆนั่นเองนะครับจี้นี้ก็เป็นอีกจี้นึงครับที่เป็นทางเลือกให้เพื่อนๆได้ใช้นั่นเองนะครับผมสำหรับจี้ใหม่นั่นเองนะแล้วก็แนะนำให้ทำเวอร์ชัน dark ด้วยนะครับผมส่วนวิธีการตามหานะครับผมก็นะครับจะใช้ในส่วนของหินอัญมณี A บวกนะครับผมแล้วก็ ตำราเวทนะครับแล้วก็เป็นตำราจอมเวทนะครับผมใช้ทั้งหมดเนี่ยถ้าจะทำจี้ใหม่นะครับผมใช้ทั้งหมดนะ12 ชิ้นนั่นเองนะครับผมใช้ 12 ชิ้นนั่นเองนะน่าจะหายากพอสมควรนั่นเองนะครับแล้วก็ไอ้ไม้เท้ากายสิทธิ์เนี่ยก็จะใช้ทั้งหมด 18 ชิ้นนั่นเองนะครับผมก็เพื่อนๆเนี่ยหมดเพชรไปกี่หมื่นนะครับก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับการแนะนำเนี่ยก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับอีเวนต์นี้เนาะใครทำจี้อะไรปิดไปเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับผมจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ